ช่วงเทศกาลตรุษจีนหรืออะไรพวกเนี้ย ผมก็เป็นคนไทยมีเชื้อสายจีนนะ มีอากงอาม่า พ่อเป็นคนจีนที่เกิดในประเทศไทย แต่ว่า ก็ผมเป็นลูกคนที่เก้าแม่มีลูกสิบคนแม่มีลูกเยอะ โตเกิดไม่ทันอากงอาม่านะครับ ไม่ทัน ปู่ย่าคืออากงอาม่าทางพ่อ แล้วก็ไม่ทันตายายคือทางแม่เกิดมาไม่มีญาติผู้ใหญ่เลย มีมีทางป้าป้าก็ไปเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตอีกกับลุงลุงที่เขาไปแต่ง แม่มีพี่น้องสามคน พี่ชายแม่ก็เสียชีวิตตั้งแต่อายุยังไม่เยอะประมาณสี่สิบ ส่วนป้าก็ไม่รู้ถึงห้าสิบหรือยังหรือสี่สิบห้าหรือเท่าไหร่เงี้ย ก็ไปแล้วโอ้ไม่เจอใครเลยนะไม่แทบไม่มีญาติผู้ใหญ่ มีแต่เจอแบบ เป็นน้องพ่ออะไรเงี้ยแล้วก็ทางสะใภ้สะใภ้ทางที่เป็นเมียของพ่อคือแม่ผมมีสะใภ้ใหญ่สะใภ้กลางสะใภ้เล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือคือชีวิตอาภัพญาติผู้ใหญ่ แต่ที่มาเล่าเล่าเรื่องเรื่องผีแล้วก็ที่เคยสัมผัสและรับรู้ด้วยตัวเองก็จะมี ที่หลายคนมีตาทิพย์เห็นผีบอกมียายทวดเป็นผี เป็นวิญญาณ ซึ่งก็
ครับ
ใช่จริงๆผมเจอตั้งแต่เด็กๆตอนนี้ช่วงตรุษจีนเนี่ยตอนเด็กๆผมก็จะกินกินเจเพราะว่าที่บ้านกิน แม่กินพี่สาวกินเขาก็คืออ่ามากินกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะทำอาหารเจ ผมก็จะมีญาติผมเป็นในในรุ่นเดียวกันเนี่ย ก็จะผมจะเป็นพี่ใหญ่สุดก็จะมี เป็นญาติที่แบบอายุคือคือเกิดเกิดปีเดียวกัน ปีใกล้ๆกันแต่ผมจะเกิดเกิดก่อนก็เหมือนเป็นพี่ใหญ่ในสามคน คือตระกูลพ่อเนี่ย จะมีทั้งหมดผู้ชายเนี่ยสามคน นะ แต่จริงๆเขาจะมีแบบมีอีกแต่เป็นโกเป็นแบบ เป็นเป็นพี่ใหญ่เป็นฝาแฝดมีคนหนึ่งไปเสียชีวิตที่ประเทศจีน แล้วก็ ที่เป็นแฝดอีกคนนึงก็จะอยู่ห่างๆไปประมาณประมาณนั้น คือเอาเป็นว่าสามตระกูลที่อยู่ในตรอกเดียวกันตอนเด็กๆก็จะมีมาเจอกัน มาเล่นกันบ้าง ก็จะมี เหมือนน้องแต่อายุใกล้ๆกันนะแต่ผมมีศักดิ์เป็นพี่ไงเพราะอายุมากสุดแต่ก็จะเป็นเพื่อนกันละ เป็นผู้หญิง ตอนช่วงชั้นประถม เฮ้ยมันมีอยู่บางคราว เขาอยู่ดีๆก็เหมือนแบบองค์ลง องค์ลงเป็นเทพเทพทางจีนนะ ก็แบบจากจากคุยคุยกันธรรมดาเฮ้ย
กวนอูแน่นอนใช่ไหมครับ
เริ่ม ผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงเทพเทพผู้หญิงเด็กเข้า
อ๋อ
แล้วผมก็สังเกตดูว่า เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย เป็นเรื่องจริงหรือเขาแกล้งเนี่ย ผมก็พยายามเรียกพยายามไปจับตัวเขย่า ตอนนี้ก็เออ มันเปลี่ยนไปนะ แล้วเขาก็เหมือนแบบไม่คุยไม่พูดพูดก็พูดภาษาอะไรไม่รู้ มันแปลกไปทั้งทั้งพฤติกรรมท่าทางแบบความรู้สึกตอนนั้นเหมือนเหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือนเราดูหนังจีนแล้วก็ เป็นเทพจีนแบบผู้หญิงอะ มามาลง นะตอนนี้พอเขาแบบเริ่มรู้ตัวผมก็ถามว่า จริงไหมเนี่ยเมื่อกี้รู้ตัวเปล่าแกล้งเปล่า คือเขา จะเป็นอย่างเงี้ยช่วงช่วงหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นบ่อย จนทีนี้ผมก็เอ๊ะไม่ตอบไม่อะไร ผมก็ตอนที่เขาแบบยังไม่มีองค์มาลงอะไรเงี้ยผมก็จะบอกเขาว่า เดี๋ยวยังไงอาจจะขอทำอะไรหน่อยนะ ถ้าเกิดเกิดแบบเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ปรากฏ เขาก็ มีอาการเหมือน องค์ลงอีก สิ่งที่ผมทำคืออะไรรู้ไหมคุณคุณละลันคุณป้อมคุณผู้ชายทั่วไป ผมบอกที่ผมจะขอทำแต่ผมไม่บอกผมจะทำอะไรคิดว่าผมทำอะไรครับ
พี่ ไม่รู้อ่ะพี่นึกไม่ออกเลยพี่ทำเลยนะ
คุณคุณละลันคิดว่าผมทำอะไร เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าองค์ลง ญาติผมจริงไหมเป็นผู้หญิง คุณป้อม
น่าจะองค์ลงจริงนะครับ
คุณป้อม คิดว่าผมทำอะไร อ้าวคุณป้อมไม่ได้ฟัง ก็ สิ่งที่ผมทำเนี่ย เท่าที่ในความทรงจำจำได้นะ คือถ้าแบบพักพักพักอะไรเนี่ย มันก็จะแบบ ยังไม่ออกยังไม่อะไรเหมือนไม่รู้ตัว ผมก็เป็นห่วงญาติ สิ่งที่ผมทำคือ ผมกระโดดถีบเลย กระโดดถีบ แต่ก่อนกระดีบกระโดดถีบก็แบบยกมือขอขอโหสิกรรมถ้าใช่
<laughs> ครับพี่
<laughs> พอผมกระโดดถีบปัก ถีบไปที่เอวหรืออะไรเงี้ยโอ้ย ร้องอย่างลั่นเสียงดัง แล้วก็สติรู้ตัวกลับมาเลยผมก็ถามเอ้ยนี่นี่นี่เสียงร้องเมื่อกี้เหมือนเหมือนตอนองค์ไม่ลง สรุป แกล้งใช่ไหมเนี่ยแกล้งใช่ไหม หลังจากนั้นเป็นต้นมาญาติผมคนนี้ ไม่มาเล่นกับผมอีกเลยหายไปเลย คุณผู้ชายทั่วไปคิดว่าองค์ลงจริงหรือองค์ลงปลอมครับ
อาจจะจริงนะครับพี่ อาจจะถีบถูกจุด
<laughs> เทพเทพออกใช่ไหม
ใช่
อืม เออก็เป็นไปได้ ใช่ไหม
อาจจะเป็นไปได้พี่
เออเพราะว่าพลังงานแห่งดวงจิต
เขาสกัดจุดพอดี
แล้วก็แล้วก็การซ้อนอยู่ในร่างคนใช่ไหม ลองลองสังเกตเด็กคนที่เขาแบบโดนผีเข้าหรือโดนอะไรองค์ลงหรือเทพอะไรบางครั้งอะ เดินเดินอยู่แล้วจะฟุบอ่ะใช่ไหมที่เราเคยดูหนังจีนหนังอะไรใช่ไหม
ครับครับ
อืม อ่ะ
ไม่ควร
ใครอยากจะขึ้นมาเล่าเรื่องผีเชิญนะครับผมเชิญ เชิญนะครับ แต่เมื่อช่วงเทศกาลตรุษจีนมันจะมีในคลิป อ่าในตอตอเนี่ยแหละมั้ง ผมก็ขำๆนะน่ารักดี จะมีเด็กๆเขาเลียนแบบ คนที่เป็นร่างทรงอ่ะ เขาก็เอามือทุบโต๊ะแล้วเขาทำหัวสั่นแล้วเขาก็ทำท่าทำอะไรเหมือนเลยนะเด็กนี่เขาจะเลียนแบบเหมือนนะ มีทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง ดูแล้วน่ารักดีแต่โดยมากเด็กๆทุกคน ถ้าเคยเห็นเนี่ย เป็นวัยเรียนแบบนะครับเป็นวัยเรียนแบบ เรียนแบบ
สวัสดีครับ
อันเดียว คุณผู้ชายทั่วไปสงสัยอะไรเรื่องผีไหมครับ
สงสัยครับ
สงสัยอ่ะลองลองตั้งคำถามมา
เรื่อง สงสัยก็เรื่องบางบางช่วงเวลา
ว่า
ช่วงเวลาที่ มันแรง
อืม
แรงมันแรงจริงครับพี่
อืม
มันมีโอกาสเจอเจอผีได้จริงไหมพี่
ถามว่า ถ้ามีโอกาสเจอผีจริงไหมอ่ะ
วันนะพี่วัน
วันที่แรงอ่ะ
วันเลิก อ่าวันที่แรง
ที่ผมฟังมานะสำหรับชาวพุทธเนี่ย วันแรงคือวันพระครับ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่พี่
และยิ่งเป็นวันวันพระใหญ่ก็จะยิ่งแรงใช่ไหมครับ
พระใหญ่ ใช่ครับพี่
ใช่ เช่นวันนี้เป็นต้น
เอาวันนี้เป็นวันพระ
วันนี้ขอขอให้เจอ
ออกพรรษาพี่โชค ออกพรรษาค่ะ
พรุ่งนี้ตักบาตรเทโว
แม่กัลยาบอกว่า ใช่ แม่กัลยาบอกว่าตื่นเช้าพรุ่งนี้ไปใส่บาตร
อืม ใครเคยมีประสบการณ์
วันนี้วันออกพรรษา
วันก่อนออกพรรษาบ้าง
วันพระใหญ่
ใครเคยเจอผีบ้าง
ไม่เจอผี ไม่เคยเจอเลย ไม่อยากเจอด้วย
ในในโลกของเรามิติแห่งวิญญาณ มันจะมีภพภูมิ ภพซ้อนภพ มียักษ์มีผี มีกระสือ มีผีตายทั้งกลม แล้วก็ทางภาคอีสานก็จะผีปอบใช่ไหม แต่พอดีผมเกิดอยู่ภาคกลางนครปฐมก็โชคดีไป ไม่มีเรื่องผีปอบผีหยิบผีอะไรอะไร คุณเมย์ บอกว่ามีจริงๆนะวิญญาณเนี่ยเอาเชิญขึ้นมาคุยครับอย่า อย่าเก็บงำ
เล่าให้ฟังหน่อยครับคุณเมย์ครับ
อย่าเก็บพงำไว้คนเดียวครับ กดกดขอผมขึ้นมาผมยังเชิญคุณเมย์ไม่ได้ ทำไมอ่ะ ทำไมบางคนก็เชิญไม่ได้
มีประสบการณ์นะ
ขึ้นขึ้นมาคุยไหมมาเล่ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ นักเล่าวันนี้ยังยังไม่เข้ามา ระหว่างที่รอก็คุยสารพันเกี่ยวกับผีก่อนได้นะครับ รอแป๊บหนึ่ง
ผีกระสือพี่
อ่า ยินดีต้อนรับสวัสดีคุณเมย์ครับผม คุณเมย์ เคยเจอ
สวัสดีค่ะพี่โชคสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ
เคยเจอผี ครับเคยเจอผีอะไรยังไงบ้างครับผม
ดีค่ะ พี่โชคจำได้ไหมเรื่องที่เมย์เล่าวันนั้นที่ว่า ผีที่เขาไปตายท้องกลมอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
อ๋อจำได้อันนี้ที่เป็น อยู่ตึกใช่ไหมคอนโดใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวบอกทุกคนก่อนสามสิบสี่ยุทธครับ คุณเมย์อ่ะเดี๋ยวผมขอบันทึกใหม่บันทึกใหม่เป็นตอนตอนไปเดี๋ยวไปลงใน